สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Nongpoy family นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โอ๊ะป่อย
ครับ Nongpoy family พามาเที่ยวโอ๊ะป่อยกันนะครับ ชุมชนชาวกะเหรี่ยงโอ๊ะป่อย ชุมชนเล็กๆ
ลงได้ไหม
อยู่ จังหวัดราชบุรี
ลงได้ไหมตรงเนี้ย
สวนผึ้ง
อยากลง
อำเภอสวนผึ้ง
พ่ออยู่ไหนอะ พ่ออยู่ไหนอะแม่
ชุมชนเล็กๆที่มีอะไรน่าเที่ยวน่าทึ่งมากๆ เป็นชุมชนชาวกะเหรี่ยงเล็กๆนะครับ มีหัตถกรรมจักสานเย็บ
โอ้โหกล่องนิดเดียวบอกว่ากล่องใหญ่ขนาด
วิถีชีวิตชุมชนชาวกะเหรี่ยง เขาทำกันเองหมดเลย handmade handmade
เนี่ยทำไมขอลงได้ ขอลงได้อะ
ก็ลงได้ค่ะเดี๋ยวเราไปพ่อแล้วเราค่อยลง
พ่อไปนู่นขอไปหาพ่อ ขอไปหาพ่อ ลงก่อน
เขาปล่อยมีคลองน้ำไหลผ่าน
เจ้าพ่อมาถ่ายหนูดิ หนูคิดว่าทางนู้นคือทางลง อืมใช่ไหม
ถ้ามาตอนเช้าอ่ะมันจะมีใส่บาตร
โอ้ ยืดเท้าได้เหรอ
ถ้ามาตอนเช้าอ่ะเรา
เขาปล่อยชุมชนชาวกะเหรี่ยงถ้าเรามาช่วง
บาตร
ถอดรองเท้าได้
หกโมงเช้าจะมีพระมาบิณฑบาตในน้ำ
หนูถอดไม่ได้
พายเรือมานะครับ
เห็นไหม
ตอนนี้เรามาไม่ทันช่วงเช้า
ถอดรองเท้าไม่ได้เหรอ
พ่อทำไม
ไม่ใช่จะเช่น
ก็ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูก่อนนะครับ
เดี๋ยวมันนี่ไง เรา
อะไร มีอะไรทิ่มเรา
เป็นคลองน้ำยาว มีน้ำตกทำเป็นน้ำตก
ไอเนี้ยมันเป็นของไม้ไผ่มันจะมี
นี่
อันนี้เขาตอนเช้าเขาจะมีแพพระล่องมา
ขอยืนได้ไหม
แล้วเราก็ไม่ได้เดี๋ยวพระตกน้ำ เดี๋ยว ไม่ไปหาอะไรกินเหล้าหิวแล้ว ลูกอะไรอ่ะลูกออส
ไหน โอ้เต็มเลย จับไม่ได้หรือ
ไม่ได้เราก็ไปแล้ว
บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
มันว่ายน้ำเร็วหรือ
อากาศร่มรื่น
มันว่ายน้ำเร็วเหรอ <laughs> ว่ายน้ำเหลว ทำไม อย่างนี้ ปั๊มปั๊ม
ได้ยิน
เอาไปดำมันเอาไปดำกงกับยายอ่ะ ให้เงินได้ไหมนี่
มีดนตรีไทยให้ชมด้วยนะครับชุมชนชาวกะเหรี่ยง
ให้หนึ่งอันได้ไหม
ไปเอาใส่กันหน่อย
แม่
แบงค์ยี่สิบยี่สิบ ไป ไปใส่
จ้า เจ็บ โอเค
อ้าว มีร้านค้าร้านอาหารเยอะแยะเลยนะครับเป็นชุมชนชาวกะเหรี่ยงเล็กๆ ของขายมากมาย
อ่ะ
ข้าวเกรียบว่าวยี่สิบห้าบาท ข้าวมันไก่ น้ำแข็งใส ข้าวห่อกะเหรี่ยง อ๋อนี่ข้าวห่อกะเหรี่ยงอ๋อ เหมือนก็เหมือนข้าวต้มมัดเลย นี่เป็นข้าวห่อกะเหรี่ยงนะครับ ไปนี่ข้าวห่อกะเหรี่ยง
อ่า
<laughs> เป็นข้าวห่อกะเหรี่ยงไง
โอ้เป็นรูปอย่างนี้
เออเราก็ไม่เคยเห็นอ่ะ
ไก่กรอบ ไก่กรอบ
ไก่อบโอ่งสมุนไพรไทย
ไก่กรอบเลย
มันเป็นโบราณ
โบราณ
พืชผัก ในสวน ผักพื้นบ้านนะครับ
กล้วยกล้วยยี่สิบบาท
ของชุมชนชาวกะเหรี่ยง
กล้วยยี่สิบบาท
ผลไม้ของขายเยอะเลยนะครับ น่า ชื่นมื่นมากเลย น่าเที่ยวมากเลยเนี่ยนะ ขนมทองม้วนสดทองม้วนกรอบ ทองม้วนสดทองม้วนกรอบ โอ้น่ารับทานมาก เดี๋ยวรับ แป๊บ ผมถ้วย น่าทานมากเลยครับน่ากินมาก
นั่งตรงไหนได้มั่งอ่ะ
นมไทย
ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่
นั่งรอหนูเหรอ
มากินก๋วยเตี๋ยวไก่ไหม
ของขายเยอะแยะเลยครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ น่าเที่ยวมากๆเลย คนเยอะมาก
อ่า ส้มตำ
เก็บปากหม้อ
ส้มตำตำปุ๊บปะเดียว
ข้าวเหนียวหมู อ๋อ อร่อยแล้วนี่อร่อยข้าวเหนียวหมูทอดเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ชิมแล้วชิมแล้วอร่อยจริงๆนี่อะไรคอหมูย่างอะยำอุ้ย อุ้ยอุ้ย อ๋อว่าอร่อยนะ ผัดไทยอะไรครับเนี่ยผัดไทย ผัดไทยกุ้งอ่าโอ้ยน่ากินมากเลยครับ
หรือว่าจะเอามาสิบเลยว่าพี่เอามาสิบเลยก็ได้
บรรยากาศดีมาก
อะไร สายแล้วอะไร
ตก
เอิง
ของขายพื้นเมืองนะครับชาวกะเหรี่ยง จักสาน เยอะแยะมากมายนะครับ ของชุมชนชาวกะเหรี่ยงโอ๊ะป่อย นี่ขนมอะไรครับเนี่ย
ขนมแดงงาค่ะเป็นขนมของถิ่นที่นี่ค่ะ
อ๋อขนมแดกงา โอ้ เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
ไม่รู้
หากินยากค่ะไม่มีขายทั่วไปค่ะ
ครับ
หน่อย แต่ไม่
ข้าวแดกงา มีซิ ขนมครก
ไปนั่ง
อ้าวนี่นะ นี่ นี่เขาเรียกขนมอะไรเนี่ย
ขนมบ้าบินค่ะ บ้าบินย่างค่ะ
แล้วชื่อภาษากะเหรี่ยงเนี่ย
อันนี้ค่ะมานั่งกิน
ชื่อภาษากะเหรี่ยงแปลว่ากู้พึงยุงย่าง
โอ้โห กู้พึงยุง <laughs> เรียกยากหน่อยนะ อ๋อ บ้าบินของกะเหรี่ยงเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
หรือยังไง
บ้าบินคนไทยค่ะ
อ๋อ
แต่ใช่ค่ะเราเราเป็นเราเป็นแค่เรามาขายนี่คือเราเป็นคนในชุมชนค่ะ
พ่อแม่ไปสั่งดิหนูนั่งรอ
อ๋อ ครับครับ
แต่ไม่เอาดีกว่าใช่ไหม
อ๋อ จ้า
แต่พ่อถ่ายอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวต้องลองชิม เดี๋ยวลองชิม จ้า
มีอะไรให้ดูหนังไหม
อ๋อ มาเต็มหมดแล้ว อ๋อ
เอาให้แม่ได้
ครับ
นั่งตรงไหนอ่ะ
นี่วินเทจ
นู่นเหรอ
กูเพิ่งยุ่ง ชื่อค่ะ
จริง จริง มา
คนเยอะมากเลย คนเยอะมาก บรรยากาศดีมาก
<laughs> เหมือนทรายและตุ่นเลย
บรรยากาศดี
โอ๊ยตั้งไม่ได้อ่ะโอ๊ย
ดีดีดีสวยงามธรรมชาติจริงๆเลยครับ
ขอตั้งอีกทาง เราเปิด
เป็นธรรมชาติจริงๆ
นั่งนี่เลยก็ได้ อ๋อ จะนั่งนู่นเหรอ
ไม่เอาจะนั่งนี่
ก็ได้นั่งไหนก็ได้เพราะเดี๋ยวจะสั่งส้มตำมา นั่งนี่แหละรวมมันนี่แหละ นี่ก๋วยเตี๋ยวใส่แล้วน่ากิน เออ ก็กินสิอ่ะปอยเถอะมา
ธรรมชาติอันสวยงาม
เพราะว่าแม่ไม่ไม่นั่งเดี๋ยวแม่จะสั่งส้มตำก่อน เออไปสั่งไปสั่ง
แล้วแม่นั่งไหนอ่ะ
อ่ะเอานี่ไว้
มันจะนั่งพอเหรอ
ไม่ต้องนั่งเดี๋ยวจะยืนกิน นี่ไง
อุ้ยสควิดเกม
อะไร
สควิดเกม
อะไร ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวอร่อยด้วย เอาไหม
กี่บาทถาม
สามสามห้า เดี๋ยวแม่ไปกินนี่ค่ะ
แล้วจ่ายใหญ่ ยายจ่ายสามห้า
นี่ อ่ะ อ่ะไปนี่
ชอบใจบรรยากาศสุดยอด
วางอิง เอานี่ออกเลย
หนูไม่คุยกับเพื่อนนะ
อากาศเย็นสบาย
เอาเอาของแม่ไว้ด้านข้าง
อืม
กินไอติมโบราณนิดหน่อยครับเอาแบบไหนมาเลือกกันดิ เอามีรสเดียวเลย เอามีรสดำเอามา ไม้ไม้เท่าไหร่
ไม้สิบบาท
เอามาสองไม้ ปล่อยมาถือ อ่ะเดี๋ยวขอใส่ ไอติมโบราณ อ่าไอติมโบราณถือก่อนอีกไม้หนึ่งถือสองไม้ สองไม้ ไปดูดิไอติมโบราณเออ อ่า ไป ไปได้ไอติมโบราณแล้วไปเดิน เดินไป ตลาดโอ๊ะป่อย เราจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์นะครับใครจะมาก็มาเที่ยวเสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการนะครับ วันนักขัตฤกษ์ทุกวันนะครับที่ที่ที่หยุดอ่ะ มีตลาดโอ๊ะป่อย
ใครกินชอบกินเหรอ แม่เสกกับแม่เปล่า เนี่ยเดี๋ยวก็ละลาย
สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณมากนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ